I never think, I never know. I'm stuck and left alone. I've been lost, I've been fine. My cause is not defined. Won't you kiss me? Won't you play? Won't you try me? Ain't no way I could deny you, I could stray. Won't you kiss me? Ain't no way. Won't you come and try me now? So cool. Won't you come and try me now? I never think, I never know. I'm stuck and left alone. I've been lost, I've been fine. My cause is not defined. Won't you kiss me? Won't you play? Won't you try me? Ain't no way I could deny you, I could stray. Won't you kiss me? Ain't no way.
ลุยสวน
ฉันอยากกินอันนี้ไม่ต้องทักฉันนะ
อาหารเย็นวันแรกของเรา ใต้ภูกระดึงครับ ร้านสวงสวง สวงสมชื่อป่ะเดี๋ยวก็ชิมให้ดู ตอนนี้ก็ ตำๆนี่ก็ยำสวงครับอันนี้ก็ออก อันนี้พี่อะไร
ปลา
ปลา
ปลาลุยสวน
ปลานิลลุยสวน สวนอะไรก็ดูเองนะ <laughs> เต็ม สวนอะไรก็สวนอะไรไม่รู้เต็มเลยนะ เดี๋ยวก็จะลองชิมดูรสชาติเป็นยังไง ยำสวง สวงผมซื้อไหมครับ ลองชิมดูครับ ลองชิมเบิ่งครับสวงบอส ครับผมยึดเลยได้ไหม
มีสปูด้วย
อะไรครับ
ขอซื้อต่อได้ไหม
<laughs> จะมีคนจิกไปนะครับระวังดีนะครับเซฟ วีวันนี้อาจจะหายได้นะครับ กันทากได้นะครับตอนนี้
ระวังหาย
ระวังหายแล้ว
ของที่อยากกิน
นะครับ มื้อแรกครับของ ที่ภูกระดึงนะครับ เรา ตุนไออัดไว้เยอะนะครับพรุ่งนี้จะได้ใช้พลังงานเยอะครับ ดูว่าใครกินเยอะกับเพื่อนแล้วก็พรุ่งนี้ดูอาการครับ ใครจะอดอวยอดอวยกัน
ส้มตำอร่อยมาก ขอบคุณค่ะ ตกลงใช่ไหม
โอเคใช่ไหมครับส้มตำโอเคใช่ไหมรสเด็ดใช่ไหม นี่ก็ยำสวงยำสวงยำสวง
signature นะเนี่ย
signature ที่ร้านนะครับ
อร่อย
ถ้าใครมาไม่สั่งก็คือไม่ได้กินนะครับเพราะไม่ได้สั่ง ผมขอกินก่อนดีกว่านะครับ จบ ติดตามชมต่อ